สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูวิธีการทำไฟหลักไฟทางนะครับหรือเป็นก้านไฟพัดนั่นแหละครับ เอา อันนี้นะครับ ใช้เหล็กขนาด6ขุนนะครับ ตัดที่ ความยาว3เมตรนะครับ อันนี้จะงอปลายได้นะครับส่วนตัว3เมตรแล้วมาตัดให้สั้นตัดซอยออกนะครับให้ ตัดสั้นตัดซอยออกอีก30เซนนะครับจะเหลือ2เมตร70นะครับ แต่เมื่อเราเอามาต่อกันก็จะได้3เมตรเหมือนเดิมนี่นะครับ คือเราจะใช้เหล็ก แบนนะครับขนาด อันนี้หนา3มิลนะครับ เหล็กแบน6ขุนนะครับหนา3มิล ตัดความยาวอันนี้ก็ประมาณ5เซนนะครับตัดออกมาแล้วเราใช้วิธีการเชื่อมนะครับ เจาะรูก่อน เจาะรูเพื่อที่เราจะร้อยน็อตนะครับเนี่ยอันนี้ผมร้อยมาแล้วร้อยน็อตเชื่อมทั้งประกบทั้งสองด้านแล้วก็เชื่อม ร้อยน็อตตรงนี้ก็จะงอได้เห็นไหมครับงอปลาย งอได้นะครับอันนี้ความยาวทั้งหมด3เมตร เสร็จแล้วเจาะรู เพื่อที่จะ ใส่ ตัวนี้นะครับตัวรัดหลอดไฟนะครับ ใส่น็อต เจาะรูนะครับ3หลอดนี้จะใช้6ตัวนะครับ น็อตก็จะเป็นเบอร์ 6 คูณ 1/2 นะครับ ครึ่งนิ้วหรอกับ1คูณ 1/2 คูณครึ่งนิ้วนะครับ เสร็จแล้วเจาะรูใหญ่อีก2รูนะครับ เจาะเพื่อร้อยสายไฟนะครับ1รู อันนี้จะเป็นช่วงข้อต่อระหว่าง หลอด ที่1กับหลอดที่2นะครับคือหลอดข้างล่างนะครับ เป็นช่วงรอยต่อข้อต่อนะครับตรงที่เราจะเอาสายไฟออกมาโผล่แล้วมัดปลายรวมกัน แล้วก็เราจะเจาะรูอีกรูนึง เป็นรูใหญ่อันนี้จะเป็นใช้ดอกขนาด 3/8 นะครับดอกสว่านเจาะ อันนี้คือเจาะ เพื่อที่เราจะเอาสายไฟออกไป ทำหัวปลั๊กนะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะเอาโผล่ตรงไหนก็ได้นะครับโผล่ปลายเลยก็ได้แต่ผมจะโผล่ตรงนี้ ผมเอาไว้เผื่อเวลาเราจะใช้หลักตัวนี้ไปเสริมเวลา แบบ ต้องการเอาไปเสริมเป็นไฟทางนะครับ เพราะว่า เราใช้เหล็กตอก พอถึงตรงนี้มันจะไม่แทงสายนะครับ เหล็กมันจะยาวไม่ถึงรูมันจะไม่ไปแทงสายไฟขาดนะครับ อันนี้ตรงนี้แล้วแต่เราจะเจาะนะครับจะเจาะปลายเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการร้อยสายไฟนะครับ เบื้องต้น อย่างนี้นะครับผมจะเอาหลอดบนก่อน สายไฟที่เราใช้ก็เป็นขนาด 0.5 นะครับ2คูณ 0.5 นะครับ มัน ใช้เล็กๆได้นะครับ ในการซอยตามหลักถ้าใช้เบอร์ใหญ่มันจะร้อยลำบาก อันนี้ก็ รองรับกระแสได้นะครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับก็แย่ไปปกติเลย แย่ไปเรื่อยๆเลย จนโผล่ออกปลายนะครับ แล้วเราก็ตัด ลองแย่ดูนะครับ เราก็ใช้คีมครับ ถ้ามันติดก็เอาคีมดึงตรงปลายออก พอแย่ไปจนถึงปลายเราลองทำให้ดูนะครับ สักหนึ่งก้าน มันก็จะไปโผล่ตรงปลาย ตรงที่เราจะยึดหลอดนะครับเดี๋ยวเราใส่ทีหลัง อันนี้ชนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันโผล่ไหม ถ้าไม่โผล่เราจะใช้คีมดึง เดี๋ยวผมขอดูก่อน มองไม่เห็น วิธีแย่ก็แย่ได้สองด้านนะครับ ถ้าแย่ทางนี้แล้วมันออกมาไม่ได้ มันติด อันนี้มองเห็นอยู่ เราก็ใช้คีมนะครับ คีมปากแหลมนะครับ ปากจิ้งจก ในการหนีบสายไฟดึงออกมา เห็นไหมครับ ดึงออกมาละ ตรงนี้ เราก็เอาออกมาเผื่อไว้พอประมาณเห็นไหมครับรูผมเจาะรูมาร์กไว้ รูเพื่อใส่ตัวยึดหลอด ผมก็เอาแค่ตรงนี้พอ แค่ตรงนี้ก็ถือว่าได้แล้ว ทีนี้ก็ มาตรงนี้ เราก็ ตรงนี้ก็มันจะมีรูมาร์กอยู่ ผมไว้ใส่ยึดหลอด กันพับสายให้ตึงแล้วตัดตรงนี้ ไปใช้กรรไกรตัดเลยนะครับ ตัดตรงนี้ออก เสร็จแล้วเรา แหย่อีกด้านหนึ่ง นะครับอันนี้ใส่3หลอดนะครับ เก็บสายด้านในมันจะดีกว่าเก็บด้านนอกนะครับ เพราะว่าเวลาเรา ถือไปถือมาเงี้ย เวลาเรา เคลื่อนไปอย่างเงี้ยมันจะสายมันอยู่ด้านใน แต่ถ้าเอาไว้ด้านนอกมันจะหลุด ชำรุดง่ายนะครับ ถ้าอย่างนี้ไม่หลุด ก็ถือว่าลองใช้มาแล้วครับ ระหว่างเอาสายไว้ข้างนอกกับสายไว้ข้างใน คือลองใช้มาแล้ว แบบนี้จะ ดูดีกว่า แล้ว ใช้ทนทานดีกว่า อันนี้ก็มันจะออกตรงรูที่เราทำไว้ เจาะไว้นะครับ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมครับ เห็นไหมรูตรงนี้นะครับเนี่ยสายไฟมาถึงแล้ว ก็ใช้คีมเหมือนเดิม ใช้คีมนะครับ ดึงออก พอเรามองเห็นปลายมันนะครับ เดี๋ยวขอดึงใหม่อีกรอบหนึ่ง บางทีดึงยากหน่อย นะครับ เราแย่ให้มัน ออกมาเยอะๆเลย แล้วให้ดู ก็ดึงไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับมันค่อนข้างจะเกะกะนิดนึงตรงนี้ เดี๋ยวดึงให้ดู ใช้ครีม อันนี้ผมแย่มามากเกินไป ถอยกลับนิดนึงถ้าแย่มามากสายไฟมันจะ เลยไปมันจะหัก ถอยกลับเอาแค่ปลายมันขึ้นนะครับเห็นไหม อย่างนี้ นะครับพอปลายมันขึ้นมา อันนี้เราจะดึงมาให้ตลอดเลยนะครับ เราจะดึงไปให้ถึงปลายที่เราจะตัดออก เดี๋ยวหันกล้องให้ดูนะครับ ตัวนี้ มันออกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดึงให้ดู เราค่อยๆแย่ออกไป แย่ไปให้พอดีกับ ตัวเสาตัวเหล็กเลยนะครับตัวโครงเลย เนี่ยตัวนี้เอาให้พอดีเลยแล้วเราก็ใส่หัวปลั๊กนะครับลงไป อย่างนี้ นะครับถึงสุดเนี่ยเราก็พอแล้วเราก็มาตัด ตรงนี้แหละครับพับออกมาตรงนี้ เพื่อสายไว้แล้วเราก็ตัดเลย อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ปอก สาย มัด นะครับอย่างนี้เลย อันดับต่อไปเราก็จะใส่ เราร้อยสายเสร็จนะครับเราก็จะมาใส่พวกนี้ ใส่ตัวนี้เข้าไป เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องใหม่ก่อน มันเอียง เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงขอตั้งกล้อง เราก็เตรียมอุปกรณ์ เตรียมน็อตนะครับ ใส่น็อต เอาน็อตใส่นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ ให้ได้อย่างนี้แล้วเราก็ยิง อย่างนี้นะครับ ก็คือจะใช้ทั้งหมด6อันนะครับ ใช้ตัวนี้ทั้งหมด6อันก้ามปู เมื่อกี้ว่าจะเรียกนึกชื่อไม่ออกครับก้ามปูตัวหนีบสายไฟไอตัวล็อกหลอดไฟ อย่างนี้ ก็คือเราต้องไล่ใส่ไปให้ครบ ทั้งหมด6อัน เสร็จแล้วเราก็มาปอกนะครับสมมติว่า เราจะไล่ไปทีละจุดก็ได้อย่างนี้ ก็มาปอกสายไฟ อันนี้คือจะ เอาบัดกรีด้วยกัน เข้าด้วยกันนะครับ ก็คือ สายเป็น2ชุด แยกออกเป็น2ชุด อย่างนี้ เพราะว่าชุดบนกับชุดล่างตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นรอยต่อของหลอดนะครับ อันนี้ก็เอามาใส่กันอย่างเงี้ย เป็นคู่ นะครับอันนี้1ชุดเอาไว้บัดกรีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะบัดกรี อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆเนาะ เพื่อนๆก็ไปทำได้เลย เดี๋ยวผมเสียบหัวแรงนะครับพร้อมที่จะบัดกรี ก็มีอยู่เราจะเอาหลอดนะครับหลอดสีไหนที่เราจะนี่หลอดที่2เดี๋ยวขอดูหลอดที่1หลอดที่1ครับ แกะหลอดที่1ก่อนนะครับแป๊บนึง เพื่อไม่ให้เสียเวลาเพื่อนๆ ทีนี้หลอด นี่หลอดที่1นะครับหลอดที่1หลอดที่2เขาเอามาใส่ด้วยกันเพื่อให้ดูง่ายนะครับก็เอาเป็นสีเดียวกันอยู่ด้วยกันไปเลย มันจะเป็นข้างไหนก็ได้นะครับมันติดหมดเหมือนกันแหละแต่เราเอาเป็นระเบียบ ก็คือเอาสีเดียวกัน สีน้ำตาลก็ให้อยู่กับน้ำตาลไปเลยเนี่ยเห็นไหมครับ บางคนมีท่อหดนะครับ สะดวกบัดกรีแล้วใส่ท่อหดก็ได้นะครับ ส่วนของผมของหมดพอดี ก็ใช้วิธีการพันผ้าเทปเอา นะครับอย่างนี้ สีน้ำเงินก็ให้อยู่กับสีน้ำเงิน แล้วก็เอามาใส่ไอ้ตรงที่เรา ปิดสายเมนที่เดินมาไว้นะครับ เนี่ยครับง่ายๆนะครับ ตรงล็อกหลอดมันก็จะเข้าจุดของมัน นี้เรา มาพันแล้วนะครับเราก็จะบัดกรีเลย กรีสายไฟเลยนะครับ ไหลตะกั่วลงนะครับให้ความร้อน นะครับเพื่อนๆดูตามนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรเพียงแต่ต่อสายให้มันถูก เป็นกลุ่มใครกลุ่มมันแค่นั้นเองครับไม่ยาก เมื่อมันอยู่อย่างนี้เราก็ บางคนมีใช้ท่อหดนะครับใส่ท่อหด ก่อนเลยนะครับส่วนผมไม่มีเดี๋ยวผม พันผ้าเทปเอาใช้เทปพันสายเสร็จแล้วเนี่ยไอตัวนี้ก็จะเอามาลงอย่างนี้นะครับ ปิ้นล็อกแล้วก็หัน ปิ้นล็อกเอ้ยไม่ใช่หันปิ้นล็อกหันปิ้นแผ่นปิ้นหลอดนะครับลงอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็เอามาเก็บตรงนี้ จะใช้เป็น cable tie รัดอีกที นะครับ ผมจะทำให้ดูประมาณนี้อย่างนี้เราก็ไล่ไป ก็จะมี อันนี้เดี๋ยวเราใส่ ก้ามปูยึดมันก็จะได้หลอดหนึ่ง ตรงนู้นหลอดบน หลอดสุดท้าย หลอดบนหมายถึงหลอดที่3ก็ใส่ตรงนี้นะครับอันนี้จะมี ล็อกหลอด ก็ต่อสายนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ อันนี้เมื่อเสร็จแล้วมันก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นหลอดตัวนี้ เห็นไหมอันนี้ผมก็ยังไม่ได้เก็บนะ ผมแค่พันเทปไว้ เดี๋ยวจะใช้เคเบิลไทรัดอีกที มันก็จะได้อยู่ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ ปลายก็สามารถงอได้นะครับ ก็สะดวกขึ้นมาอีก สวยงามขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้งอได้ จะเอางอจะเอาตรงได้หมดนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธีการทำ ไฟหลักไฟพัดนะครับ ก้านไฟนะครับ ไว้งอปลายได้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ